จะไหว เทวาขอเชิญพระสุเสด็จลงมา รักษา ผู้ข้าให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้วสามดวงเป็นพวงสดใส ที่ใจผู้ข้ากุศลธรรมากุศล ธรรมา นะโมข้าจะไหว พระเสริมเทวา เสริญพระเสริมเสด็จลงมา รักษา ผู้ข้าให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้วสามดวงเป็นพวงสดใส รักษาภายใน ใจผู้ข้ากุศล ธรรมากุศล ธรรมานะโมข้าจะไหว พระไสยเทวาขอ พระไสยเสด็จลงมา รักษา ผู้ข้าให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้ว ดวงเป็นพวงสดใส รักษาภายใน ที่ใจผู้ข้ากุศล ธรรมา ธรรมานะโมข้าจะไหว หุนเทวาขอเชิญพระลาหุนเสด็จลงมา รักษา ผู้ข้า ให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้วสามดวง สดใส รักษาภายในที่ใจ ธรรมากุศลธรรมานะโมข้าจะไหว เทวาขอเชิญพระฤาษีเสด็จลงมา รักษา ผู้ข้า ให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้วสามดวง สดใส รักษาภายใน ธรรมากุศล ธัมมานะโมข้าจะไหวพระธาตุหลวงเทวาขอเชิญ หลวงเสด็จลงมา รักษาผู้ข้าให้มีราศีไหวพระพุทธคุณัง สังฆมุนีไหวพระธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ แก้วสามดวงเป็นพวงสดใส ภายในที่ใจผู้ข้ากุศล ธรรมานะโมข้าจะไหวพระโสคำเทวาขอเชิญพระโสคำเสด็จลงมา รักษาผู้ข้าให้มีราศีไหวพระพุทธคุณังไหวพระสังฆมุนี ตาทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไหวพระแก้วสามดวงพวงสดใส รักษา ในที่ใจผู้ข้ากุศล มากุศล ธรรมา สาธุพร้อมกัน สา ธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ